ก็เรื่องของที่มานะครับของการจัดงานครั้งนี้นะครับ เริ่มจากบัณฑิตวิทยาลัยก่อนนะครับ บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราเนี่ยก็เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อสร้างคุณค่าสู่สังคม เราก็มองละว่าการที่จะขับเคลื่อนนะครับคุณค่าสู่สังคมเนี่ยเราขับเคลื่อนผ่านอะไรนะครับเราก็จะมีเครือข่ายศิษย์เก่านะครับอันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเรามีสมรรถนะหลักก็คือเรามีหลักสูตรสาขาร่วมคือดนตรีบำบัดนะหรือ Music Therapy นะครับเหตุปัจจัยหนึ่งก็คือสังคมที่เรากำลังพูดถึงนะครับสังคมที่เราพูดถึงเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของ ศิลปะดนตรีนะครับศิลปะดนตรีเนี่ยเราจะประยุกต์ใช้เนี่ยจริงๆใช้ได้กับ คนทุกคนนะณปัจจุบันยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งจะเห็นว่า ศิลปะดนตรีเนี่ย มีเป็นเครื่องมือที่มีความละเอียดอ่อนในการเข้าถึงนะฮะช่วยให้ยกระดับจิตใจนะฮะแล้วก็ยังปลอบประโลมเรื่องของสภาวะณปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็กลุ่มสังคมกลุ่มชุมชนที่ทางศิษย์เก่านะของท่านอาจารย์ทรงวิทย์ที่ดำเนินการอยู่ก่อนแล้วก็คือกลุ่มเด็กออทิสติกซึ่งเครื่องมือตรงนี้เนี่ยเราจะช่วยประยุกต์ใช้นะฮะเป็นผลได้อย่างดีเลยนะครับ กับเด็กกลุ่มนี้นะครับกับชุมชนตรงนี้นะครับ มีอะไรอีกก็คือเรามองว่า ศิลปะ ที่อยู่ในเครือข่ายตรงนี้นะ จะเชื่อมยังไง กับการสร้างคุณค่าที่เหนือกว่านั้นอีกในสังคมนะครับการที่จะส่งมอบตรงนี้กลายเป็นระบบนิเวศ ที่ส่งมอบคุณค่าสูงกว่าไปอีกไปสู่สังคมไปสู่การส่งเสริมเรื่องของ งานทางด้านเชิงท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับเลยเป็นที่มาเราจัด งานนี้ขึ้นเพื่อเชื่อมโยงนะครับเหตุปัจจัยต่างๆเข้าด้วยร่วมด้วยกันนะครับ แก้วน้ำนี้ถือว่า เป็นเหมือนสัญลักษณ์นะฮะและผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ตัว character ที่ได้ทั้ง3ตัวเนี่ยนะฮะก็ มีตัวแรกคือตัวที่เรียกว่าสินไซนะครับตัวที่2สีโหตัวที่3สังทองนะครับ3ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือท่านอาจารย์ทรงวิทย์ซึ่งเป็น artist นะครับที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญเชิงลึกไม่พอนะครับยังเป็น artist ที่รังสรรค์ตัว character นี้ออกมาได้อย่างสวยงามมากนะครับ3ตัวเนี่ยจริงๆมีความสัมพันธ์กับ คำสอนทางพระพุทธศาสนา ศีลสมาธิปัญญานะครับท่านอาจารย์ทรงวิทย์ซึ่งจริงๆเราพิจารณาจาก ตัว character ของบทละครเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความลึกมากกว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็พอพิจารณาบริบทของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็เราจะมีเรื่องอัตลักษณ์ เรื่องของปรัชญาการศึกษาที่เราผลิตบัณฑิตก็คือว่าด้วยเรื่องของ วิทยาจริยาปัญญานะครับ3 character นี้เข้าได้กับตัวละครนี้พอดีนะฮะ และแก้วนี้คือแก้วรักโลกนะครับแก้วรักโลกก็คือจะทำยังไงให้เป็นส่วนหนึ่งในการลดนะครับการใช้ แก้วแล้วมันเกิดขยะนะครับทำยังไงให้แก้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการลดขยะตรงนั้น
สำหรับการออกแบบเนี่ยก็ได้ รับการทาบทามนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่ตัวเองสัมพันธ์อยู่คือเรื่องของสินไซนะครับ ในฐานะที่ก่อตั้งโฮงสินไซแล้วโยงมาถึงเรื่องการ ให้เป็นตัวแทนในการออกแบบแก้วรักโลกนะครับ ซึ่งก็ ถามว่าคิดอยู่นานไหมว่าจะรับงานดีไหมก็ไม่ได้คิดนะครับ ว่ามีอะไรช่วยได้ก็ยินดีช่วย ผมก็เลยให้ไอเดียว่าจริงๆแล้วเนี่ย สินไซเนี่ยมันมี เกี่ยวกับแง่ธรรมะนะครับ ซ่อนแทรกอยู่ในตัวละครอยู่แล้วเนี่ย ก็จินตนาการไปว่าเชื่อมโยงกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น คือเรื่องของวิทยาจริยาปัญญา ซึ่งเวลาเราตีความตัวละครทั้ง3ตัวเนี่ยเราก็มักจะพูดอยู่เสมอว่ามันหมายถึงตัวแทนของศีลสมาธิปัญญาคือการฝึกตนนะครับ เพราะนั้นก็เลยคิดว่า น่าจะใช้แนวคิดตรงนี้แหละในการที่จะออกแบบนะครับ โดยผ่าน character ของตัวละครนะครับ ซึ่ง สินไซเนี่ย จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นผู้นำของการเดินทางนะ ผู้นำของการเดินทางจริงคือหอยสัง หอยสังคือศีล หรือตัวสติก็ได้นะครับ ก็ถ้าเราเชื่อมเรื่องปัญญาสามฐาน ก็คือฐานใจ นะฮะต้องใจมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองคือสมาธิ คือต้องมีความหนักแน่น มั่นคงแน่วแน่ ก็คือสีหู นะครับ คือฐานกาย ส่วนสินไซก็คือ ฐานสมองคือปัญญาครับ จริงๆเราเป็นพื้นที่ที่แบบไม่แสวงหาผลกำไรเขาเรียกว่าเป็น non-profit organize อะครับ มีคนถามว่าแล้ว ได้รับการสนับสนุนอะไรจากใครนะครับ มีเงิน ในการลงทุนทำตรงนี้ไหม ก็ต้องบอกว่ามาจาก การมีส่วนร่วมของทุกคนจริงๆครับ ที่อยากให้มันเกิดนะครับ ไม่ว่าจะ องค์กรหน่วยงานภาครัฐ หรือแม้กระทั่งคนกลุ่มต่างๆ ที่อยากจะ ให้มีพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งเกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นที่มันมีลักษณะที่ช่วยโอบอุ้ม นะครับโดยเฉพาะด้านใน ซึ่งเราค่อนข้างขาดเนาะเรามักจะ ไปโหยหาสิ่งไกลตัวเนาะเรื่องของปัจจัยวัตถุต่างๆนะครับแต่ว่าเราหลงลืมไปเพราะนั้นเราก็เลย มาออกแบบกระบวนการเพื่อที่จะ ให้ คนได้รับ การพัฒนาสุขภาวะก็ได้ทดลองทำแล้วก็ได้รับการตอบรับ ในลักษณะที่ ดีนะครับจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะทางออทิสติกเนี่ยเขามีพัฒนาการจากการเข้าร่วมในกิจกรรมและพื้นที่เรานะครับเด็กเขามาเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะครับแล้วก็ฟังเรื่องเล่าแล้วก็ได้มี การ จะเรียกว่า ปฏิสัมพันธ์กันระหว่างกลุ่มออทิสติกแล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วก็คนอื่นซึ่งอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เขาเคยรับรู้เพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างแคบอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เพราะว่ามันไม่มีองค์ความรู้ ใดๆที่มีการศึกษาหรือให้ความใส่ใจมากนักเอาว่ามีแต่ว่ายังน้อยอยู่เพราะนั้นพื้นที่เราก็อาจจะเป็นพื้นที่แห่งโอกาสของทุกคนนะครับซึ่งก็ น่าจะตอบโจทย์ของทุกคนล่ะนะครับตั้งแต่ตัวเองในฐานะเป็นคนทำ
สินไซเองเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้บอกเขาเลย ไอ้เสาไฟที่ตั้งอยู่เต็มถนนศรีจันทร์เลยถ้าคนดูผ่านๆก็นึกว่า เสากินรีที่มันเหลือจากสมุทรปราการมาถูกไหมครับเพราะนั้นเราต้องมีเรื่องเล่าต่อทำยังไงให้เขารู้คนที่เขาศึกษาที่เขาอยากรู้เนี่ยเขาก็จะถามทันทีว่ามันเสาอะไรถ้าเราบอกเขาว่าสินไซ สินไซคืออะไร มันจะต้องมีปราชญ์อย่างเช่นอาจารย์ทรงวิทย์มาเล่าให้ฟังว่าหรือเดินเข้ามาตรงนี้ว่าสินไซคืออะไร นะมันก็จะต่อเนื่องไปเขาจะขุดค้นต่อไปถึงรากเหง้าของ คนอีสานว่าจะเป็นยังไงบ้างศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆเขาก็จะมีความ อยากมาคลุกคลียิ่งตอนนี้เปิดประเทศออกมา หลังโควิดเนี่ยจีนก็กำลังจะเข้ามาในขอนแก่นเพราะว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะจากคุนหมิงวิ่งเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้เข้ามาเนี่ยเขาต้องการ ดูความเป็นอยู่ของบ้านเราจริงจังไม่ได้ต้องการแบบ ตกแต่งแต่งแต้มต่างๆถ้าต้องการไงเขาจะไปพัทยาไปภูเก็ตไปที่อื่นมากกว่าแล้วพอมาขอนแก่นนี่เขาต้องการ ดูเลยบ้านคนอีสานอยู่ยังไง การกินการอยู่เป็นยังไงนะฮะแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมต่างๆเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้จะตอบโจทย์มากๆมันตอบโจทย์อย่างนี้ทันทีเลยว่าถ้าเราจะพาเขามาเที่ยวขอนแก่นถ้าเราจะพูดถึงวรรณกรรมสินไซ เราพาไปดูรูปแต้มที่วัดต่างๆ 2-3 วัดแล้ว มันจะต้องมีเรื่องเล่าต่างๆหรือว่ามีอะไรให้เขามาขุดค้นหน่อยให้เขามาศึกษาหาความรู้นอกจากรูปแต้มบนฝาผนังซึ่งมันเป็น ของตายอยู่ตรงนั้นถ้าไม่มีการเล่าเรื่องเลยถ้าไม่มีอะไรเลยมันก็จบอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเขามีเวลามาศึกษาค้นคว้าเองตรงนี้จะตอบโจทย์มากๆถ้าเราอาจจะเปิดเป็นกิจกรรมทุก วันอาทิตย์บ่ายหรือเสาร์บ่ายให้นักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางต่างๆพอมาปุ๊บก็แวะมาดูที่นี่นะฮะอาจจะเป็นการต้อนรับด้วยอาหารอีสานเบาๆง่ายๆของประเพณีอีสานขึ้นมาตรงนี้จัดเป็นกิจกรรม
มีคนกล่าวว่า วรรณคดีหรือวรรณกรรมเนี่ยเป็นที่อยู่ของวัฒนธรรม ถ้าเราอ่าน มันก็จะสามารถเชื่อมโยงกับมิติของชีวิตทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมวัฒนธรรมการเมืองการปกครองสิ่งแวดล้อมอยู่ในนั้นหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมเนี่ยก็จะเข้าใจ ว่าบรรพบุรุษเราเป็นยังไง มีภูมิปัญญาอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเรา ยังมองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งไกลตัวเนี่ยมันก็จะไม่สามารถ เชื่อมโยงกับตัวเราเองได้ เพราะว่านี่เป็นฐานชีวิตเลยนะครับ เรามักจะไปเรียนรู้เรื่องไกลตัว แต่อันนี้เรื่องใกล้ตัวจริงๆ เราเรียนรู้มาทั้งโลก แต่เราจะเรียนรู้ 400-500 หน้าไม่ได้หรือใช่ไหมครับ ถึงเป็นภาษาที่ยาก แต่มันเป็นประตูเปิดพื้นที่ให้กับชีวิตเรา ให้กับคนบ้านเราจริงๆนะครับ อันนี้คนรุ่นใหม่ แม้กระทั่งคนรุ่นเก่าก็ต้องกลับมานะครับ ก็เชิญชวนนะครับไอ้เรื่องใกล้ตัวนี่แหละครับ เรื่องใกล้ตัวครับ